สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องโดนยานะครับทุกคนและเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นแต่ Ultimate ยู อาร์ กันนะครับเดี๋ยวพวกอีเวนต์เนี่ยเดี๋ยวผมรอหลังอีเวนต์ใหม่มาก็แล้วกันนะครับรู้สึกว่า
अरे
Richman Shop No หนึ่งเรื่องการเติมเกมครับร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม pubgmobile เติมถูกเติมไวผ่อนได้แล้วก็มีเงินคืนนะครับที่สำคัญคือบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มีเติมเกมอีกด้วยนะคน แล้วที่สำคัญคือเติมบนเว็บเนี่ยมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีแล้วก็ส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมบอกเลยว่าชำระได้หลายช่องทางมากนะครับ ที่สำคัญคือมีแบบ Shopee Pay ด้วยนะยังไงก็ฝาก Richman Shop ด้วยนะครับ
नहीं पता।
ไม่รู้ทุกคนชอบอีเวนต์นี้กันหรือเปล่าแต่ผมเบื่อไปแล้วนะทุกคนก็เล่น
अरे भाई
ยู อาร์ ดีกว่านะครับสนุกกว่าเยอะเชื่อผมแล้วก็
सामने सामने चलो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 ।
अरे उधर नहीं गया
มามันจะไม่มีช่วยเล่งด้วยนะในโหมด
अबे
उधर भी आ गए।
ยูอาร์นะครับก็แต่ว่าเพื่อน
उधर भी बंदे उतरे।
ร่วมทีมอาจจะหา
चलो चलो इधर ही उतरो, इधर ही उतरो इधर ही उतरो, इधर ही उतरो।
ยากนิดนึงครับที่แบบดีๆนะ ผมลงเป็นช้อปปิ้งก่อนเลยนะเพราะว่ามันมีปืนมีอะไร
इधर से गन लेते हैं, वो बंदे पीछे है।
เยอะครับ ได้ปืนอีกแล้ว
अरे मेरे साथ मैं दूसरे
โอ้มันจะชาร์จผมเลย
अमित भाई इंडियन का परफॉर्मेंस देखा पीएमजीसी में?
วะ ไอ้พวกนี้
इंडियन टीम का
ऊपर है ऊपर है, ऊपर।
टीम का परफॉर्मेंस देखा अमित भाई?
ए, बात
मेरे सामने बंदे
drop shot ก็ยังใช้ได้เสมอนะครับ ซ้ำก่อนเลย
और भी और भी
ทำไมเสียงหายแล้ว เพื่อเรายิงแล้วเหรอ
Number three bro mark mark.
แล้วก็ยังไงอย่าลืมถุงนี้ PED BUNNY กันด้วยนะทุกคนหลังปีใหม่ก็จะมีสายแปลงหูฟังมาด้วยนะครับ
सामने देखा
เป็นหูฟัง PED BUNNY กับ
अरे
สายแปลง PED BUNNY นะทุกคน ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับทุกคน
ए
โอเค เหมือนเพื่อนเรายิงกันเรียบร้อยแล้ว ไปเดี๋ยวผมไปเล่นตรงตรงไหนดี แป๊บนึงเดี๋ยวขอฟาร์ม ของก่อน
अमित ऑफ है क्या? सही है।
ของไม่มีเลยตอนนี้
आ गए क्या?
I got supplies.
Ammo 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 मेरे पास थोड़ा बहुत है, सही है।
हाँ, हाँ। अरे मेरे पास भी वो वाला गन है, क्या बोलते हैं।
เป็นลูกซองนี่เหรอ ลูกซองไซก้าเนี่ยครับ
ये ले ये तो अच्छा है।
अब अब तो मुश्किल है नहीं यार।
ไม่ค่อยเจออะไรเลย
अरे ओजी ओजी का रोटेशन तो बहुत अच्छा था लेकिन
ดูแล้วน่าจะต้องไปเล่นข้างข้างหน้าแทนนะครับ ตรงนี้เงียบมากเลย
कॉन्फिडेंस लाना उसका
ข้างหน้าเขาเน็ตกันรัวๆเลย
क्या बोलता था हम तो
मेरे तो भाई दोनों आंखों का दुश्मन है भाई इंडियन टीम्स भाई।
भी है।
चूतिया साले
ไปเดี๋ยวผมไปเล่นข้างหน้านะครับ ไอ้ตรงเนี้ย
Defend the mark.
Indians भाई बहुत खराब बंदे हैं भाई।
มีรถมาเหรอ
अरे बहुत बहुत बहुत। अरे क्या बोलते हैं, हम तो इंटरनेशनल के पीछे कभी नहीं थे, हम तो बराबर है, हम तो एक ही है। दूसरी टीम टीम को तो ऊपर ऊपर ही नहीं मानते बोल बोल।
अरे वो खुद को
ดูแล้วผมต้องแจมเขานะทุกคนไป
खराब इंडियन इंडियन।
น็อกเลยนะครับ
Nice nice, let's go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 . Number three, number four, I love
เอาวะ
Watch out!
มันบอก let's go let's go let's go
you too. Right
number
right
Watch out!
three อ่าหมดตี้หนึ่งนะครับ
हाँ।
ปืนนี้นิ่งอยู่นะครับ แต่ว่า ผมว่าได้แค่กลางนะ
और भी और भी है।
ถ้าไกลเกินมัน มันน่าจะคุมยากอยู่นะ
ऊपर वो ये घर घर
Watch out!
Anil भाई D B S है, D B S है।
घर के अंदर। आया मैं।
โอ้โห เรียบร้อยเลยเม็ดเดียวนะครับสำหรับ
नंबर थ्री
ไซกราของเรา
है।
นานๆทีจะ ยิง
इधर बंदे।
Watch out!
แบบหัวเม็ดเดียวนะ เอ้ย แบบตัวเม็ดเดียวนะครับ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนแล้วกันนะ เบอร์หนึ่ง
अनिल भाई ओपन में क्यों?
แล้วเราเป็นเบอร์สามด้วยนะครับ ตัวโชคร้ายของช่องเรา
फाइव क्या चाहिए अनिल भाई?
हाँ ना।
मेरे पास बहुत है।
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวผมกำลังไป รอแป๊บนึง ผมมาแล้ว my friend
गाड़ी नहीं है क्या?
เอ้า มันไม่ได้บวกกันนี่หว่า มันบวกกับ
मिला?
ใครก็ไม่รู้นะ
और भी लो, और भी लो, ये लो।
ครับ
हम्म।
अनिल भाई, अनिल भाई और भी चाहिए क्या?
โอ้โห เสียงเต็มเลย
लो।
I got supplies.
आजा आजा आगे आते। अरे बहुत किल ले लिए।
किधर है?
เอ้ย
किधर है बंदे?
เอ็ม โฟร์ แต่ว่าแป๊บนึง ขอ
Watch
इधर इधर।
ขอเล่นปืนนี้ก่อน
out!
ติด ผมติดใจอยู่
पत्थर पे पीछे, तो शायद के पीछे।
เรากำลังมาละ ปืนนี้เนี่ย
क्या के पीछे कंटेनर में छोड़ा गया था।
चलो चलो, ऊपर बंदे, ऊपर बंदे,
किधर किधर?
घर के ऊपर बंदे,
เราเนตไปนะ เขาน่า จะดักตรงบันไดนะ
आपके सामने है।
โห ไม่โดน
ठीक है ठीक है।
मैं चलो मैं चलो। तो फूटना चाहिए था। फूटा फूटा उसमें फूटा।
โอ้โห ดีนะเพื่อนเนตทันแต่เกือบร่วงเหมือนกัน
नहीं, आगे मैं।
नाइस। एक और बंदा।
สวยงาม
हाँ, एक ही एक ही।
Defend the mark.
ए बहुत बंदे, बहुत सारे बंदे, बहुत सारे बंदे।
เพื่อนบอกชาร์จเลยเหรอ
Watch out!
इधर इधर।
ซ้ายเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตรงไหนวะเนี่ย
अनिल भाई इधर एक
Watch out!
โห นี่ไงเจอแล้ว
रुक रुक।
राइट पे भी, राइट पे भी, राइट पे भी
โอเค
तरफ है। नाइस।
เฮ้ยเพื่อนเล่นดีนะทุกคน กินนอนเมื่อกี้กัน
ये लॉबी बॉट है कि इसलिए बहुत अच्छा मारता है।
ชน โอ้โหมันนี่มันตี้กันกันนี่หว่า
अबे उधर भी एक बंदा था। नंबर टू। अनिल भाई इधर एक था, मैंने फुटस्टेप
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเอารถช่วยชาร์จเพื่อน
पाया।
ओए, इधर इधर इधर।
มาแล้วครับ
Help!
เฮ้ยเบอร์สองอย่า โอ้โหเพื่อนโดนซ้ำไปแล้ว
माँ का भोसड़ा। अबे मादर चंद फिनिश डाल दिया यार।
โอ้โห ทุก คน เพื่อนเบอร์หนึ่งมันโดนซ้ำไปแล้ว มันร้องไห้แล้ว
अबे यार अच्छा मैच जाता है ये यार।
बहुत अच्छा मैच जाता मिल भाई।
นี่คือ ภาษาอะไรนะ
कोई ना कोई ना कोई ना।
โอเคแต่เบอร์หนึ่งเขาเล่นดีอยู่นะครับ
अरे फिनिश डाल दी यार इसने।
ผมว่าเกมนี้เรามีแววกินไก่มากเลยเพื่อนเล่นดีมากนะครับเอาตรง ถึง
अरे यार
โอ้โหผมว่า ทำไม รู้สึกเหมือนเขาจะโยนเกมแบบที่ผ่านไม่นะเพื่อนอย่าอย่าโยนเกม
S S जीते गए।
मुझे लगा।
ทุกคนเพื่อนมันจะโยนเกมโอ้ โหเพื่อน
एक एक एक
เราชนะได้นะโอ้โหทุกคนมันออกไปแล้ว
अरे क्यों यार खेलो ना यार।
โอ้เสียดายมาก เลยทุกคน
अरे मैं खेल के क्या ही करूंगा, मैं तो गेम खेलता भी नहीं हूँ।
มันเล่นดีจริงๆนะ ไม่นะ ซ้ำไม่ทันทุกคน จริงๆชาร์จได้ไหมน่าจะชาร์จได้นะแต่ว่า ไม่เอาดีกว่าผมไม่ค่อยอยากเล่นในข้างบนนี้เลย เล่นทีไรร่วงทุกทีไอ้ตรงนั้น ไม่เคยรอดเลยนะไอ้ข้างบนเขาเรียกว่าอะไรละเขา เขาอะไรนะเขารถช็อก แต่มันนิ่งนะแต่ว่ามันต้องยิงแบบเหมือนว่าคนวิ่งอ่ะทุกคน เฮ้ย โดนเฉยสองร้อยเจ็ดสิบหกเมตรอันนี้คือฟุกนะถ้าให้ยิงอีกรอบก็ยิงไม่ <laughs> ยิงไม่โดนนะครับ นี่เนี่ยผมว่าถ้ามันยิงตอนมันวิ่งอ่ะนิ่งมากนะครับปืนนี้แต่ถ้ายิงแบบว่าเอาแบบ make sure แบบหัวสองเม็ดเนี่ยน่าจะยากอยู่นะ ไปเดี๋ยวเราชาร์จเลยครับ จังหวะได้ละ เบอร์สี่นี่แบบไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ผมจะพามันขึ้นมามันก็ไม่ขึ้นมานะครับ ไป เดี๋ยวผมหาโซนเล่นก่อนนะ จริงๆอยากชาร์จเลยนะแต่ว่ามันมีตี้หนึ่งเลยนะ เอาขับรถออกเฉยเลย โอ้โหทุกคน ไม่นะโอ้เสียดายมากเลยเกมนี้ เบอร์สี่ ทุกคนคิดว่าเบอร์สี่ทำได้ไหมโอ้โห <laughs> โอเคครับทุกคนก็ยังไงขอบขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยทุกคนไม่น่าจะชนะละโอเคทุกคนไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับ